สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็มาพบกับดารามาดามอีกคือเก่าในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่สิบแปดเนาะ มาดามคำนวณสองเด้อค่ะเด้อช่องนี้จะมี สายขยันลาวสตาร์ มีทุกวันเนาะบ่ายสามโมงสี่สิบห้าแล้วก็ฮานอยมีทุกวัน บ่ายสี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่งหกโมงครึ่งทุ่มครึ่งเนาะแล้วก็ต่อด้วยลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องมีทุกวันสายขยันไปทางนี้ นี่จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสตาร์ลงให้แล้ว ฮานอยลงให้แล้วนี่จะเป็นลาวสามัคคีเป็นจังใด ของล็อกกิ๊กกับ น้องนับเงิน สองงวดติดค่ะ สองงวดติดแล้ว ของน้องนับเงินก็ไปสองงวดติดของน้องนับเงินเข้ารอบแรกเลย วี ไอ รอบอัน ลาวสามัคคี ไอ้สามเก้าตรงๆเลยรอบแรกแล้วก็มาเข้ารอบ วี ไอ พี ไปสองรอบติดเลย ของน้องนับเงิน ไปรอบสุดท้ายอีกเก้าสามเข้าตัวกลับ ของเลขมีที่มากับเขา แล้วก็ของล็อกกี้เข้าไปที่รอบที่สอง เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเข่าตัวเน้นตัวเจาะอ่ะมื้อนี้สิตามไพ่จัดไป สิตามไพ่จัดไปเจ็ดเซียนดังเหมือนเดิมแล้วก็เพิ่มเติมด้วยความ ปังแล้วก็เลขเด่น เลขเด่นพ่อแม่พี่น้องมีเลขเด่นให้พร้อมเดียวนี้เพราะว่าสำหรับผู้ทุนหน่อยแต่ว่ากะบ่ถึงวันเด่นแบบทุนหน่อยได้เมื่อวานนี้เป็นหลายหลายตัวหลายอันอยู่มื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดมื้อนี้สิน้อยๆแข็งๆแน่นๆเน้นๆบ่ เอฟ ซี ยังว่าอยู่เนาะ อันเด่นแบบนี้มันหลายโพดว่าซั่นว่า ก็เลยอ่าโอเคบ่เป็นหยังเนาะชอบจัดพ่อแม่ขาดพาน มื้อนี้ไปใหม่ตามต่อ ตามต่อตามติดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ผู้ใดสิตามของ แมวหน่อยโอ้ยแมวหน่อยฉันน้องนับเงิน ผู้ใดสิตามน้องนับเงินมาไปต่อมื้อนี้ สองรอบติด บ่เป็นสองรอบติดเว้ยรอบแรกอุ้ยมีเว้ยขอโทษขออภัยว่าบ่ม่วนสองงวดติดแล้วก็เมื่อวานไปสองรอบ รอบแรกและรอบสุดท้ายวันนี้จะไปกี่รอบจัดตามอง น้ำเงินคนสวยรวยทรัพย์ให้มา รูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้สามลาว สองกับห้าสองตัวสี่หางแข็งแข็งบ่หลายบ่มากบ่ไม่บ่มีหยังเกิดขึ้นมีเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องมีแต่ไปกับไป มีแต่ได้กับหมัน <laughs> เตรียมนับเลย ไปแล้วนั่งนับเลย สองกับห้าตัววิ่งตัวรูดสองตัวสี่หางสองแปด สองเก้าห้าแปดห้าเก้า สองตัวเน้นไปที่สอง รูดที่สองเน้นไปที่ สองแปดสองเก้าแคปหน้าจอถ้าใครจะตามนับเงินคนสวยรวยทรัพย์แล้วไปต่อ เป็นของ เป็นของเอาเนี่ยไปเอาของเพิ่นมาบ่ใช่ละ ของ โอ้ล็อกกิ๊กอยู่หันเนาะโอ้ยเป็นไรล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาดามก็ได้ อ่ะไปต่อเป็นของล็อกกิ๊กบานนี่กราบขอบคุณขอบคุณน้องนับเงินเด้อผู้ใดใดผู้ใดตามเพิ่นบ่น้อของน้องนับเงิน คนสวยใจดีเด้อน้องนับเงินน่ะ ให้มาตลอดออกปุ๊บให้ปั๊บบ่ว่าสิเป็นลาวพัฒนาลาวสามัคคีพ่อแม่พี่น้องที่มันเพิ่นใจดีคักบ่ปากบ่ติงบ่ไอบ่ว่าหยังมา บ่มีคำว่าโน่นนี่นั่นเลย ตื่นเช้ามามาดาม เมื่อก่อนมาดามจะรอถึงเอ่อสองทุ่มถึงสามทุ่มเอ้ยรอถึงสามทุ่มเนาะ จังจะนอนเดี๋ยวนี้รอบ่ไหวเพราะว่าเฮาอาการเฮาบ่ดีปวดไอ้ที่ว่าที่ว่าไอ้ขาบ่ดีนี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เลยนอนตะเวนก็เลยนอนตะเวน บัดนี้ตื่นเช้ามาตี สามตีตีสองตีสามมาดามสิตื่นแล้วเด้มาดามก็สิมาเบิ่งของเพิ่น ให้มาตลอดบ่มีว่าได้ถามหาจักเที่ยกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆความดีของ เอ่อน้องน้ำเงินเนาะอ่ะคันเพิ่นดีเฮาก็ต้องให้ ต้องส่งเสริมแล้วก็เว้าหาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องกราบขอบคุญขอบคุณหลายๆใครสิตามล็อกกิ๊กมาไปวะนี่ล็อกกิ๊กพารวย คนสวยใจดีให้มา รูด ลาวสามัคคีสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์หกหนึ่งสี่หนึ่งเบิ้ลจะเป็นสี่สี่หกหก สามตัว สามหางสี่หกศูนย์สี่หกหนึ่งสี่สี่หก สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่สี่ศูนย์หกศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวสี่หกศูนย์ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของค่าย เป็นของช่อเชษใช่ก็ได้ไปคือกันพ่อแม่พี่น้อง อ่ะขอบคุณขอบคุณล็อกกิ๊กช่อเชษใช่ก็ได้ไป อ่าสามหนึ่งหนึ่งสามรอบที่สอง มื้อนี้ไปไม่ตามต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนคลับช่อเชษชัย ช่อเชษชัยให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้แปดกับเก้าสองตัวสี่หาง แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าสองเบิ้ลจะเป็นแปดแปดเก้าเก้าสามตัวสามหาง แปดเก้าหนึ่งแปดเก้าสองแปดแปดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้ารูดที่เก้าเน้นไปที่เก้าหนึ่งเก้าสองสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียวแปดเก้าหนึ่ง แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มาของเลขมีที่มากับไปรอบ ที่สาม สองหนึ่งหนึ่งสองเข่าตัวกลับแต่เข่าตัวเน้นตัวจอมือนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ จับตามองพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟนคลับมาจับตามอง ไปต่อตามติด ของเลขมีที่มา อ่ะ ผู้ใดเป็นแฟนคลับของไผจิ้มของคนนั้นพ่อแม่พี่น้องคะอย่าใจโลเลเนาะตามของคนนั้นให้ถึงที่สุด สามรอบไปเลย รับรองว่าได้ไปแน่นอน อ่ะ เลขมีที่มาให้มารูดสามลาวลาวสามัคคีเจ็ดกับเก้าสองตัวสี่หางเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง เก้าศูนย์เก้าหนึ่ง เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า สามตัวสามหางเจ็ดเก้าศูนย์เจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่ เจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวเจ็ดเก้าหนึ่งแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาแล้วไปต่อเป็นของ เป็นของลับนางฟ้าบ่ผ่านอ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาวางทางช่องแล้วกราบขอบพระคุณหลายๆรับนางฟ้าไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปต่อตามติดผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองห้ามกระพริบสายตา เพ้อปุ๊บเข้าปั๊บแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกเสี้ยนเลยล่ะ มือนี้มือใหม่อาจจะเป็นของเพิ่นก็ได้เนาะอ่ะไผสิตามของเพิ่นเตรียมตัว รับนางฟ้าให้มารูด ลาวสามัคคีสองทุ่มครึ่งคืนนี้ถึงสามลาว ถึงสามทุ่มครึ่งเนาะเก้ากับหนึ่งสองตัวสี่หาง เก้าหนึ่งเก้าสาม เออเก้าสองเก้าสาม หนึ่งสองหนึ่งสามเบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสามตัวสามหาง เก้าหนึ่งสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสาม หนึ่งเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่เก้าสองเก้าสามสามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหนึ่งเก้าสองแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าแล้วไปต่อ ของเพื่อนเขาดีได้หล่ะผุนวันที่สิบหก วันที่สิบหกเขาไปตั้งว่า เนาะ อ่ะมื้อนี้ตามใหม่พ่อแม่พี่น้อง ของซ่องสุวรรณเป็นยังไงซ่องสุวรรณซ่องสุวรรณกับบ่ผ่านวันนี้วันใหม่ตามต่อตามติดนะคะซองสุวรรณ ผู้ใดเปลี่ยนแฟนครับซองสุวรรณยับมา ซองสุวรรณให้มารูด สามลาว ลาวสามัคคี หกกับแปดสองตัวสี่หาง หก ศูนย์หกหนึ่งแปดศูนย์แปดหนึ่งเบิ้ลจะเป็นหกหกแปดแปดสามตัวสามหางหกแปดศูนย์หกแปดหนึ่งหกหกแปดสองตัวเน้นไปสองหางเน้นไปที่หกศูนย์แปดศูนย์สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียวหกแปดศูนย์แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของ เซียนหนุ่มเซียนหนุ่มกระบพานทั้งๆที่ไปตลอดเป็นจังใดเซียนหนุ่ม เป็นจังใดเซียนหนุ่มคือบ่ไปเมื่อวานแล้วเมื่อวันซืนไปได้นั่นนั่น อ่ะมื้อนี้มือใหม่ตามใหม่พ่อแม่พี่น้อง เซียนหนุ่มให้มารูด ลาว รูดลาวสามัคคีสามทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มเนาะเก้ากับหนึ่งสองตัว สี่หาง เก้าสองเก้าสามหนึ่งสองหนึ่งสามต้องตรงกับของไผเนาะตัวนี้เนาะได้อ่านไปแล้วรอบหนึ่งจำได้อยู่แต่ว่าบ่ฮู้ว่าของไผ เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสองตัว สามตัวสามหางเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งสามเก้าเก้าหนึ่งสองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าสองหนึ่งสองสามตัวเน้น หางเดียวเม็ดเดียวเก้าหนึ่งสองแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มแล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอโทษขออภัยของเซียนหนุ่มบ่ผ่านเนาะถ้าผู้ใดเป็นแฟนคลับเพิ่นขอโทษขออภัยด้วย เลขบ่เข้าบ่ปังมื้อนี้ปะไปใหม่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าของเพิ่นสิบงวดติดก็ผ่านมาแล้วดารามาดามเจ้าเป็นจังใดเจ้าคือบ่ไป โอ้เจ้าสองงวดสามงวดแล้วบ่นี่เจ้ามื้อนี้ต้องไปได้อมื้อนี้ วันนี้ต้องไปนะคะมาดามให้วันนี้รูด ลาวสามัคคีสามลาว เก้ากับหนึ่งโอ้เก้ากับศูนย์สองตัวสี่หาง เก้าศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์สอง เบิ้ลจะเป็นเก้าเก้าศูนย์ศูนย์สามตัวสามหางเก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์สองเก้าเก้าศูนย์สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่เก้าศูนย์เก้าหนึ่งสามตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว เก้าเก้าศูนย์แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามเนาะแล้วไปต่อเป็นของ เลขเด่นเลขเด่นจะหลายแน่จากน้อยว่าสั่นเพิ่นว่าเมื่อวานเนาะ แล้วมาสาธยายเบิ่งมันเป็นลักษณะใดพ่อแม่พี่น้องเฮาสิเฮ็ดแบบใดเฮาจังสิหมาน เพราะว่าจับคู่นี่บ่เข้าเด้อนี่มาแต่ตัวรูดเนาะ แม่นบ่ มาตั้งแต่ตัวรูด เจ็ดมาจากรอบหนึ่งรอบ สามกับสองมาหมดทุกรอบ หลายคักมื้อนี้มื้อใหม่ เอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เป็นแนวทางพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่หลายหางเท่าเมื่อวาน เมื่อวานห้าตัว มื้อนี้สี่ มื้อนี้สี่ตัวพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าจับวินให้หมดเด้อนี่ลองเบิ่งเด้อนี่เด้อ จับวินให้หมดแล้วมีฮอดหนึ่งหก หนึ่งแปด แล้วก็แปดหก อันที่จริงแล้วสิมีแต่นี่ มีแต่หลักเก้า สิมีสามหาง มื้อนี้ถ้าไผสิตามลองเบิ่งพ่อแม่พี่น้องรูดลองดูเนาะ ไผสิไปลองเบิ่งเพื่อว่าจะได้ไปน้ำมู สำหรับคนทุนน้อยเน้นที่เก้านะคะ เพราะว่าตัวเด่นมาที่เจ็ดอยู่เมื่อวาน มาหนึ่งรอบ แต่ตัวรองมาทุกรอบ สามมาให้เห็นทุกรอบเลย บนรางบนรางสองรอบพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง สองกับบนรางสองรอบแล้วก็มาอีกรอบสุดท้าย มื้อนี้ไปไม่ตามติด เลขเด่น ลาวสามัคคีแปดเซียนดัง เด่นสุดๆเก้าเม็ดเดียวตัวรองมีหนึ่งมีหกมีแปดถ้าจับคู่ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเก้าหกเก้าแปดเราเวียงทุกหางจะมีอยู่หกหางพ่อแม่พี่น้องหนึ่งหกหนึ่งแปด หกแปดเด้ออาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข่าและหลุดชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับดารามาดาม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ